ครับลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านเทวฤทธิ์ครับ
ครับ เรียนท่านประธานผมเทวฤทธิ์มณีฉายสมาชิกวุฒิสภากลุ่มสื่อสารมวลชนจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ ผมขออนุญาตอภิปรายเกี่ยวกับเรื่องของประชามตินะครับด้วยหลักเกณฑ์สองชั้นนะครับ ผมพยายามฟังนะครับว่าเหตุผลอะไรนะครับที่ทางผู้ที่สนับสนุนเรื่องประชามติเสียงข้างมากสองชั้นนะครับว่าทำไมถึงได้ต้องใช้หลักการนี้ในการทำประชามติแน่นอนว่าเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็พูดไปแล้วผมก็พูดไปแล้วในหลายครั้งนะครับว่าหลายประเทศก็พยายามยกเลิกนะครับ มันมีปัญหาหลายประการแต่ว่า ผมก็พยายามฟังอย่างตั้งใจ สองเหตุผลเนี่ยที่ผมฟังได้นะครับก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือ ในการทำประชามติครั้งนั้นๆนะฮะถ้าหากว่าจำนวนคนมาน้อยก็จะมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือ หลักการที่สองก็คือหลักการเรื่องประชาธิปไตยเพื่อจะได้เป็นหลักประกันว่าจะได้มีคนมามีส่วนร่วมกับประชามติ นั้นๆแต่ท่านประธานครับ ไอ้ วิธีการนะฮะซึ่งไปยังผลนะฮะของเป้าหมายของหลักความน่าเชื่อถือและหลักเรื่องของประชาธิปไตยนั้นฮะไอ้วิธีการสองชั้นเนี่ยฮะมันจะเป็นปัญหาไปสะดุดขาให้เราไม่ถึงเป้าหมายตรงนั้น ความน่าเชื่อถือคืออะไรครับแน่นอนนะครับหลายท่านคง เปรียบเทียบกับการประชุมนะฮะในองค์ประชุมเล็กๆคณะหนึ่งหรืออะไรหนึ่งจะต้องมีมติขององค์ประชุมนะฮะจะต้องมีองค์ประชุมที่ครบนะฮะจำนวนนะครับกับมตินั้นๆนะฮะถึงจะนับเป็นมติ แต่ท่านต้องพิจารณานะครับว่าประชามติมันเป็นระดับมหาภาคนะครับมันเป็นระดับคนจำนวนมากพฤติกรรมพฤติกรรมของคนเนี่ยไม่ได้เหมือนกัน และยังไม่รวมถึงเรื่องของการที่แต่ละคนเนี่ยฮะประชาชนฉลาดแน่นอนครับและเขาจะเลือกวิธีการที่มีโอกาสที่จะชนะงานวิจัยในต่างประเทศที่จะทำทดลองการทำประชามติเนี่ยก็พิสูจน์ชัดว่าประชาชนเลือกช้อยเลือกตัวเลือกที่เขามีโอกาสชนะนะฮะในเมื่อเรามีเกณฑ์ขั้นต่ำนะฮะว่าจะต้องมีเรื่องของผู้มีมาใช้สิทธิ์จำนวนเกินกึ่งหนึ่ง คนก็ใช้เกมนี้ในการที่จะเอาชัยชนะเบื้องต้น ผมยกตัวอย่างนะครับอันนี้ไม่ต้องไม่ต้องมโนก็ได้เพราะว่าเรามีประชามติแล้วสองครั้งครั้งแรกก็คือหลังจากฉีกรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ เราก็ต้องมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ปี ห้าสิบ ใช่ไหมฮะรัฐธรรมนูญปี ห้าสิบ ผู้มีมาใช้สิทธิ์ กลมๆนะฮะทั้ง ห้าสิบ และ ห้าสิบเก้า และที่เรามีรัฐธรรมนูญปี หกสิบ เนี่ยฮะผู้มาใช้สิทธิ์ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยังไงเขาก็มีโอกาสที่จะไม่มา เท่ากับว่าฝ่ายที่จะต้องไม่ต้องการให้มตินั้นผ่าน มี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในกระเป๋าเขาอยู่แล้วนะครับนั่นแปลว่าอะไรนะครับยกตัวอย่างง่ายๆประชามติรูปธรรมเลยนะฮะประชามติในวันที่เจ็ดสิงหาปีห้าเก้านะครับผู้มาใช้สิทธิ์โหวตเห็นชอบนะฮะสิบหกล้านกลมๆนะฮะผู้มาใช้สิทธิ์ไม่เห็นชอบสิบล้านถ้าเป็นช่วงเวลานั้นผมเป็นฝ่ายรณรงค์ไม่เห็นชอบกับรัฐธรรมนูญฉบับนี้ผมยิ้มหวานเลยฮะเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับตอนประชามติครั้งนั้นเป็น simple majority ครับ คนเลยต้องออกไปแต่ถ้าหากว่าเป็น double majority ผมก็รณรงค์นะฮะว่าอยู่บ้านเถอะครับเราชนะแน่นอนนะครับไม่ต้องมากครับขอเพียงแค่สองล้าน ขอเพียงแค่สองล้านกำหนดชะตากรรมของรัฐธรรมนูญได้เลยนะฮะดังนั้นหลักความน่าเชื่อถือ มันสะดุดขาตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับว่าเป้าหมายที่เราอยากจะพิสูจน์เป้าหมายที่เราอยากจะวัดว่าประชาชนรู้สึกอย่างไร คิดอย่างไร ถูกล้มไปด้วยเกมการเมืองหรือการโหวตเชิงยุทธศาสตร์แบบนี้ครับท่านประธาน แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ท่านไม่ต้องกังวลนะเรื่องความน่าเชื่อถือเพราะว่าถ้าหากว่าไปถามรัฐบาลนะฮะมติครม.เมษาที่ผ่านมาก็ต้องทำถึงสามครั้ง น่าเชื่อถือพอไหมครับออปชันนี้นะฮะทำประชามติถึงสามครั้งกว่าจะได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ แต่ถ้าเกิดถามท่านผลิตขออนุญาตเอ่ยนามนะฮะต้องสองครั้งนะฮะสองครั้งเพียงพอแล้วไม่ต้องมีประชามติครั้งที่ศูนย์นะฮะสองครั้งน่าเชื่อถือเพียงพอไหมฮะผมคิดว่ามันมีวิธีการมันมีทางออกของความน่าเชื่อถือทีนี้มาดูหลักความเป็นประชาธิปไตย ท่านรู้ท่านรู้ไหมครับว่าสิ่งที่เราพยายามแก้อยู่เนี่ยก็คือรัฐธรรมนูญที่ถูกโจจันกันมานะครับว่าเป็นรัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ที่มาของมันและกระบวนการของมันนะครับว่ามันไม่มีความเป็นประชาธิปไตย ไม่เป็นประชาธิปไตยยังไงครับเพราะว่าไปฉีกรัฐธรรมนูญปีห้าสิบและรัฐธรรมนูญปีห้าสิบเนี่ยก็ดันไปฉีกรัฐธรรมนูญปีสี่สิบที่ประชาชนมีส่วนร่วมร่างขึ้นมานะครับผมคิดว่าหลักการทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเราต้องมาดูว่าเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือและเรื่องของความเป็นประชาธิปไตยนะฮะในขณะที่เราอดรนนะฮะทนกันมาได้สวชุดที่แล้วนะฮะมีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนะฮะมาถึงยี่สิบหกฉบับผ่านเพียงแค่ฉบับเดียวประเด็นเดียวเท่านั้นเองนะฮะ จนกระทั่งประชาชนเนี่ยก็นิยามว่านี่ก็เป็นองครักษ์พิทักษ์รัฐธรรมนูญหนำซ้ำไปก็คือเป็นองครักษ์พิทักษ์ระบอบที่สืบทอด การรัฐประหารนะฮะผมคิดว่า เมื่อเรามีสวชุดใหม่แล้วนะครับเราคิดว่าน่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะ ถอนพิษตรงนั้นนะฮะซึ่งการถอนพิษตรงนั้นเนี่ยก็ต้องใช้ถึงสามครั้งบ้างสองครั้งบ้างในการทำประชามตินะครับผมคิดว่าอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นหลักการันตีความน่าเชื่อถือแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ โอกาสนะฮะที่ สวจะยืนยันหลักเสียงข้างมากสองชั้นก็เป็น เป็นไปได้มากนะครับผมคิดว่าคงไม่ผิดไปจากนี้แหละครับ ส่วนฝั่งสสเองเนี่ยฮะก็คงโหวตยืนยันหลักการของตัวเองนะครับเพื่อเพราะว่าเขามีความมุ่งหมายในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับ ถึงท้ายที่สุดแล้วนะฮะในวันที่อาจจะประวิงเวลาไว้หนึ่งร้อยแปดสิบวันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็มีการทำประชามติ นะฮะพอมีการแก้ไขนะครับมาที่สวมาตราสองห้าหกอะไรก็แล้วแต่นะครับผมหวังว่าสวเองเนี่ยฮะจะไม่ลืมเป้าหมายของการที่เรายืนยันหลักการเสียงข้างมากสองชั้นอย่างเป็นมั่นเป็นเหมาะว่าต้องการความน่าเชื่อถือต้องการความเป็นประชาธิปไตยนะฮะถ้าผมเข้าใจผิดก็ต้องอธิขอฝากอธิบายด้วยนะฮะ จะเปิดโอกาสให้เปิดประตูเปิดโอกาสให้ประชาชนและสภาได้เปิดโอกาสให้ประชาชนได้ร่วมกันสนทนาสร้างบทสนทนาสร้างพื้นที่ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ถามว่าฝ่ายที่ไม่อยากให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็ยังอยู่ในบทสนทนานี้ได้คุณก็หอบเอารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบไปวางตรงหน้าของคนที่ต้องการที่จะแก้มันไม่ได้กีดกันใครเลยนะฮะแต่มันเป็นการร่วมกันนะฮะของทั้งสองฝ่ายที่ต้องการที่จะมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และต้องการคงหลักการไว้รัฐธรรมนูญหกสิบเดิมผมคิดว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราคิดว่าสวเองเนี่ยฮะในเมื่อคุณมีเป้าหมายของความเป็นประชาธิปไตยแล้วนะฮะต้องการสองเสียงข้างมากสองชั้นต้องการที่จะเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ควรจะเปิดโอกาสนะฮะในวันอีกหกเดือนหรือเจ็ดเดือนข้างหน้าเนี่ยฮะก็ควรจะเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ ได้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยฮะผมก็ตั้งสมมติฐานแล้วก็พยายามฟังว่า ท่านกรรมาธิการ ที่ให้ผลเรื่องของ ประชามติสองชั้นเนี่ย ว่าต้องการเรื่องของความหลักความน่าเชื่อถือและหลักเรื่องของความเป็นประชาธิปไตย ก็ถ้าหากว่า ผมเข้าใจผิดอะไรก็ฝากท่านกรรมาธิการอธิบายด้วยและทราบมาว่าฝ่ายที่มีกรรมาธิการที่เห็นว่าเป็น simple majority เนี่ยฮะก็อยากจะฟังว่ากรรมาธิการฝ่ายที่สนับสนุนเสียงข้างมากชั้นเดียวนั้นนะฮะ มีเหตุผลอะไรสนับสนุนขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับเรียนเชิญท่านนันทนา